สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องเกษตรกรวิชาแพะ และช่องชอแพะพาเที่ยวนะครับ วันนี้ก็มาที่ชัยนาทอีกครั้งหนึ่ง มาดูฝูงแพะ มาดูแพะฝูงกันของคอกพี่ดำ วันนี้แกก็พอดีเลยครับ กำลังจะเข้าบ้าน ดูสิครับ สวยมากๆ ครับ แพะแกนี่ถือว่าสวย สวยเลยแหละ เดี๋ยวให้แกมาก่อน แกอยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวให้มาถึงก่อน นกก็เยอะนะครับ วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมเยียนอีกครั้งหนึ่ง เหมือนเขาจะไม่กล้ามานะ เหมือนเขาจะไม่กล้ามานะ เดี๋ยวเรามาไถ่ถามข้อมูลดีๆ ให้กับผู้ที่สนใจ เกษตรกรมือใหม่ ผู้ที่สนใจที่จะเลี้ยงแพะ เริ่มเลี้ยงแพะ เดี๋ยวเรามาถามความคิดเห็นแกยังไงดี กับคนที่แบบเริ่มเลี้ยงแล้วแบบรู้สึกท้ออะไรเงี้ย รู้สึกท้อ กำลังมาครับ อันนี้แพะแกนี่มีแต่ตัวสวยๆ นะครับผม ขนไม่ยาว เนี่ย ขนไม่ยาว เนี่ย แม่แดงเนี่ย ขนไม่ยาวนะครับ ขนสั้นๆ ตัวเลี่ยมๆ เนี่ย มีแต่ตัวอ้วนๆ ตัวเลี่ยมๆ เงาๆ อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเรามาถามแก แกเลี้ยงยังไง ดูแลยังไง มีพันธุ์อะไรบ้าง แพะถึงได้สวยขนาดนี้ ปล่อยไล่ทุ่งนะครับ นี่อย่างแม่เนี่ย แม่นี่ก็สวย โอ้โห คอกมาแล้ว <laughs> โอ้ นี่พ่อพันธุ์คุมฝูง ไปละ ได้อะไรครับ
ม่วงม่วง
ข้าวม่วงสวัสดีครับพี่
โอเค สวัสดีครับสวัสดี
เอาตรงนี้ อ่ะ
โอเค
ผมเปิดไมค์ เปิดแล้วครับ สวัสดีครับพี่ดำ
สวัสดีครับผม
วันนี้มาเจอกันอีกครั้งเนาะ
ครับผม
มาคิดถึง
คิดถึงเนาะมาเรื่อย
ใช่ มาเรื่อย
แพะอ้วนด้วยอ่ะก็คือสิ่งธรรมดา
อ้วนด้วย
<laughs> อ้วนด้วย
สวย
สวยสวย
วันนี้อยากจะมา ถามเคล็ดลับ เลี้ยงยังไงให้แพะอ้วน ขนาดนี้
ขนาดนี้นะ
ใช่
ขั้นตอนแรกเราก็ต้องถ่ายยาก่อนถ่ายพยาธิก่อน
ครับ
แล้วก็ปล่อยสายๆหน่อยประมาณสัก 3:30 เพราะว่าน้ำค้างมันจะแห้ง
ครับ
แล้วก็ พยาธิมันอยู่ก็ที่น้ำค้าง
ครับ
แล้วพอน้ำค้างแห้งพวกนี้กินเข้าไปปุ๊บมันก็โอเค
ครับ
พยาธิก็จะเบาพยาธิไม่มีข้างในเราก็จะอ้วนไวขึ้น
ครับ
สมบูรณ์ขึ้น
ครับ
และอย่างหนึ่งกินหลากหลาย
กินหลากหลาย
ต้องพาครับกินหลากหลายถ้าจำเจก็ทรงตัว
ครับ
แต่ถ้ากินหลากหลายก็สมบูรณ์อ้วน
โปรแกรมการถ่ายพยาธิของฟาร์มพี่ดำนี่ยังไงครับ
ของผมก็ที่จริงแล้วว่า ชุดแรกเลย2 เดือนพอมาทีหลัง3 เดือนห่าง
ครับ
ห่างเพราะจริงๆเราดูแล้ว เราต้องใช้แรงงานคนเดียวมันเหนื่อย
ครับ
เพราะว่าต้องจับแพะ เราไม่มีซองกว่าจะจับล็อกได้กว่าจะฉีดยากว่าจะกรอกได้นี่โอ้โหเหนื่อย
เหนื่อย
เราก็เลื่อนมาเป็น3 เดือน3 เดือนกว่า และอย่างหนึ่ง ถ้าตัวไหนสมบูรณ์เราก็จะถือว่าเราผ่านเลย
ครับ
เราจะเอาตัวที่มันค่อนข้างคุณภาพไม่ดี
ครับ
เอามาถ่ายยาฉีดยาบำรุง
ครับ
มาฟื้นฟูใหม่มันก็จะอ้วนตึบ แล้วก็ไปกินอาหาร
อืม ครับ
นั่นคือการเคล็ดลับแต่พยาธิต้องถ่ายครับ
ครับ
ยังไงพยาธิต้องถ่าย
พยาธิต้องถ่าย
ต้องถ่ายพยาธิต้องถ่าย
ยาบำรุงนี่
ใช่ยาบำรุงก็คือยาเสริมประเภทไอ้
ยังไง
อะไรเนี่ยไอ้ ยาน้ำแดงเนี่ยนั่นลืมชื่อแล้วผม
ยาน้ำแดงไอ้คาโตซานหรือเปล่า
ไอ้ คาโตซานอย่างเดียวพอ
ครับ
อย่างอื่นไม่ต้อง
อืม
มันจะมีไบโอก็จะเพิ่มตังค์ไม่หน่อยมันก็จะสองตัวคู่เก่งครับ
ครับ
มันก็ถือว่าเก่งเรานั้นก็ไม่ได้ใช้อะไรมากมายครับ
เอาครับ ครับ
มันก็จะมีโรคประจำตัวมันก็จะมีพวกปากนี่เนี่ยปากบางทีไปกินอาหารหลายๆอย่างที่แพ้ขึ้นมาก็จะติดกันแล้วจะปากเรียกปากเป็นแผลครับ
ครับ เอ่อ
แต่พวกนี้รักษาง่ายเอาน้ำมันเครื่องทาเอาไว้ยา ม่วงฉีดดูแลมันหน่อยเดี๋ยวสักพักก็หาย
เอ่อ
มันสองตัวในคอกผมเป็นนะไม่ได้ดูแลมันแล้วมันก็ต้องขังไว้ เพื่อไม่ให้มันไปเชื้อไปติดกัน
คือแยกเลย
คือแยกส่วนเลย แยกส่วนของมันออกมาเลย
อ๋อ
ให้มันอยู่สภาพของมัน
ครับ
อีกส่วนหนึ่ง เราก็อาหารขุนประมาณสักอาทิตย์กว่าๆมันก็สะเก็ดร่อนเราก็โอเคนะครับ
ครับ ครับถึงคอกแล้วพี่
ไป
ไป
เขาเข้าคอกเองอยู่แล้ว
เราเดินไปคุยกันไปดีกว่า
ใช่ใช่ มันก็อย่างนี้นะครับเนี่ย
ได้อะไรมาบ้างพี่มะม่วง
ก็จะมะม่วงมาฝากกันเนี่ยฝากสำหรับกันเนี่ย
อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ต้นเองเนี่ยปลูกเองเนี่ย
อ๋อนี่เหรอ
ครับผม
อ๋อนี่ครับได้มะม่วงด้วย
ปลูกก่อนจะขุดก็ได้ปลูกเลาะแล้วขุดบ่อปลา
ครับ
ก็
อ๋อมีบ่อปลาปล่อยอะไรบ้างพี่
ปีหนึ่งผมปีหนึ่งผมวิทย์ได้ก็ได้กินปลาช่อนขอโทษเธอตัวเท่าน่องแล้วครับ
โอ้
ปีหนึ่ง15 โล20 โลเราก็คุ้มแล้วเราไม่ได้ทำอะไรเอาน้ำเก็บไว้ใช้
ครับ
แล้วปลามันก็จะเข้ามาโดยธรรมชาติมัน
อืม ครับผม
นั่นเนี่ย ถ้าครับบ่อเราตักดินแล้วไปถมตรงนี้ไงเอาไว้ให้ลูกสาวไง
บ่อเนี่ยเนาะพี่ อ๋อ
จริงๆเราจะมาอยู่นี่เอง ทีแรกอะพอนะเข้านะเข้า
ครับ
เราเห็นลูกสาวจะเอาแล้วก็โอเคนะครับ
อ่าก็เลยให้
ก็เลยให้แล้วแบ่งมาลูกก็แล้วแบ่งความรู้กันไปครับแต่เขายังทำงานกินไงแต่ของผมมันลุยเลย
อ่า ลุยเลยนะพี่
ผมลุยเลยครับ ผมถือเอาอาชีพนี้เลยสำลัก
อาชีพนี้เลยนะ
ครับผม
ยึดได้เลย
พอเราอายุเยอะเรายึดแล้วนาก็ทำมาแล้ว
ครับ
นาก็ดีดีตอนช่วงราคามันดี
อ๋อ
ต้นทุนต่ำเราก็อยู่ได้พอมาต้นทุนสูงขึ้น
ครับ
ก็ขับกันไม่ทัน
ครับ
เราก็เลยหันมาอาชีพเสริมตรงนี้มันถือว่า
อันนี้คอกของใครครับ
อันนี้ของยายมุกเนี่ยครับ
อ๋อของลูกสาว
ใช่ของมุกเนี่ยที่ว่าถมที่ไว้26,000
ครับ เนี่ยนะ
ครับขุดสระแล้วก็ย้ายดินได้26,000
ครับ ถ้า
นโยบายจริงๆต่อไปอ่ะ
มีแพะนะ
เราก็ที่ของเขาเนี่ย ที่ของแฟนผมเนี่ยตั้ง9 ไร่เนี่ย
ครับ อืม
ถ้าเราปลูกหญ้าอะไรทั้งหมดแล้วมันก็สบายขึ้นเยอะเลยครับ
ครับอ๋อโครงการ
เราก็จัดเป็นตารางล็อกเป็นอะไรเราก็สบาย แต่มันต้องกันน้ำท่วมหน่อย
ครับนี่คือโครงการเนาะ
กัน ครับโครงการเป็นอย่างนั้นเลยครับนะ
อ๋อ
เราก็จะถึงหรือเปล่าไม่รู้อายุก็เริ่มสูงขึ้น
ปีนี้ไหม
นะ
ปีนี้ไหมครับ
มันคงปีนี้คงไม่ทันนะดูแล้วอะ
อ๋อ
ลูกสาวอยากทำต่อ ลูกสาวมีสโลแกนคิดแนวเดียวกัน
ครับ งา
คิดแนวเดียวที่ผมวางไว้ไง
ครับ
เพราะหนึ่งเขาเป็นคนรุ่น
รุ่นใหม่
หลังอะรุ่นใหม่อะ
อ่าคนรุ่นใหม่
แล้วเขาได้เรียนตรงนี้มันไวกว่าเรา
ครับ
และพื้นฐานเรามีอยู่แล้วไง
อ๋อ อ่าครับ
เรามีที่ดินเรามีตรงนี้ให้เขาทำแล้วเราเลี้ยงเป็นตัวอย่างแล้วได้ตังค์เขารู้แล้วไง
ครับ อ่า
ว่าตัวนี้เป็นตัวเสริมนะ
ครับ
เขาจะได้เลย เขาก็ทำข้าวไป
อืม
เราก็แต่ผมยึดอาชีพนี้เลยผมรู้ว่าอ่ะ พอถ้าเกิดมันอายุมากจัดเราก็ต้องแปรสภาพไป
ครับ
ใช้แผนสอง
อ๋อแผนสอง
ปลูกหญ้าเลยครับ
อืม
ปลูกหญ้ายืนลง
ครับ
ทำแบบน้องนะ
อ่ะพี่เงาะ
แต่กี้ไปเรียกผมไม่เกี่ยวมาอีกเพราะเขาเป็นคนสนใจมากที่สุดเลย
อ่า
เรื่องแพะเนี่ยอดไม่ได้แบบผมเนี่ย
ครับ
ไปวันวันหนึ่งตรงกินจนเขาบอกโอ้โห เมื่อวานคนมาทัก ตรงทางหลงแพะมึงไม่ตายบอกหมายท้องมันกลมจัดบอกบ้า <laughs> จะไปตายได้ไง เดี๋ยวมันย่อยมันจะรักคนตายครับถ้าคนกินอย่างเงี้ยตาย
แพะนี่มีกี่กระเพาะครับ
สี่ครับ
สี่กระเพาะนะ
ครับมันย่อยออกมาเคี้ยวครับเมื่อคืน
อ๋อ
ไปกินเม็ดพุทรามาเมื่อคืนนี่เอาพุทราออกมาหมดเลยครับ
ครับเขาจะเคี้ยวเอื้อง
เขาจะเคี้ยวเอื้องเหมือนพวกสัตว์พวกนี้เลย
ครับ
ใครบอกว่ากินพักเดียวอิ่มไม่ใช่นะครับถ้ากินยัดเนื้อต้องเลี้ยงอย่างผม
นี่ก็ อืม
จะเรียกกินยัดเนื้อ ไม่ต้อง
กินยัดเนื้อหมายถึงอะไร
หมายถึงว่าเขากินไปเขาตุนไปแล้วอัดไปเรื่อยทีละหน่อยทีละหน่อยอัดจนท้องมันออกอย่างนี้ครับ
อ๋อ
ท้องมันจะออกเหมือนวัวเลยครับ
ครับ
กินเพื่อยัดเนื้อเพื่อไปเลี้ยงร่างกายเขาให้มัน สภาพเนื้อขึ้น
อ๋อ นี่ก็ไม่ยอมขึ้นเลย
ไม่ขึ้นครับแล้วร้อนด้วย ผมก็ไปไล่อยู่ตรงนั้นเนี่ยไปนั่งอยู่ใต้ท้องสะพาน
ทุกวันนี้ก็ประมาณนี้ไหมครับ
ครับทุกวันประมาณนี้แต่ถ้า ที่จริงนะถ้ามันร้อนจัดผมจะกลับประมาณ5 โมง
ครับ
5 โมงหมายความว่า เวลามันอิ่มเต็มที่มันเดินมามันจะไม่เหนื่อย
ครับ
แต่ถ้ามาตอนแดดร้อนๆนะมันจะหอบแล้วมันจะย่อยแล้วมันก็จะเหนื่อย
อ๋อฮะ
แต่ถ้ามาเย็นหน่อยปุ๊บ มันอ้วนแล้วมันถึงมากินแล้วนอนไม่ต้องหอบอะไรเลย
อ่า
มันเป็นอีกรูปแบบนะครับ
เขาไม่ร้อน
เขาไม่ร้อนเขาไม่ร้อน
อืม
เขาอยู่สบายๆเขาไม่ร้อน
ครับผม ทำไมแพะคอกพี่ขนสั้นๆอย่างเงี้ยครับ
ผมว่ามันเป็น
ขน
มันถ่ายขนนะ
ขนสั้นๆเลี่ยมๆอะ
ที่จริงมันก็ยาวนะแต่พอมันกินนะมันกินในพวกพืชอะไรต่ออะไรเข้าไปมากๆเนี่ยมันเฝือนะครับ
ใช่ไหมครับ
ผมสังเกตดูมันเฝือคอกแล้วขนมันร่วงเต็มเลยเวลามันเปิดคอกตอนเช้า
อืม
แล้วมันก็ถ่ายขน
ครับ
แต่ฟังคนแก่ๆเขาบอกเฮ้ยแพะมึงถ่ายขนแล้วอ้วนแน่ แล้วขนจะเหี้ยนติดหนังแล้วเป็นมันเลย
อืม อ๋อ
นี่มันขาดเกลือแร่นะครับเนี่ย
ครับ เนี่ยนะ
ครับถ้าขาด2 เดือนไงผมไม่ให้มันผมธรรมดาขนจะเป็นมันกันนี้
อืม เกลือแร่นี่ขาดไม่ได้
โอ้โหมันเลียเก่งมากแต่ก้อนแพงก้อนละ200 กว่า
ครับ
มันเลียทั้งคืนเนี่ยแล้วก็มากินน้ำ
อืม
แล้วผิวจะสวยขาว
เกลือแร่นี่
โอ้โห
มีเกรดเดียวกันไหมหรือว่า
โอ้โหมีหลายอย่างครับ
มีหลายอย่าง
เลียไปเดี๋ยวร่วงซะแล้วนั่นเกรดไม่ดี
อ่า
ถ้าเกรดดีเลียไปเป็นบ่อมเลย
อ๋อ
แต่ส่วนมากจะอยู่ทางลพบุรี
ครับ
แพะแถบนู้นจะแพะเลือดสูงเยอะ กินอย่างดีแต่พอมาเจอเลือดผสมอย่างเราโอ้โห กินขนเป็นขนขาวฟดเลยครับ
อ่า
ขนสวย
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้โหนี่ยัง2 เดือนแล้วเนี่ยผมไม่ให้ดื่มนะแล้วผมก็เอาตัวนี้มาชดเชยไง
ตัวเนี้ยนะ2 เดือน
ไม่ใช่พูดถึงว่าถ้ากินนะมันจะเนียนกันนี้ขนนะ
อ๋อ อ๋อครับ
จะสวยงามมากกันนี้
อืม
ก็สำลักลองไปดูข้องอื่นมาไม่ใช่เลือดสูงนะ
ครับ
เอาเลือดไล่ทุ่งเหมือนกันแล้วลองมาเปรียบเทียบกันดูแล้วมันจะรู้
ใช่
ถ้ามันกินอิ่มนอนไม่หลับมันจะแนวผมนี่
ครับ
แต่ถ้ากินอิ่มนอนไม่หลับแม้ถึงไปยุงกัดไปทั้งคืน มันก็จะโทรมกว่านี้
ผอม มันก็ผอม
มันก็จะผอมแล้วโทรมมากกว่านี้
อ๋อ
ของผมนี่ให้แฟนจุดยาคืนละ2เที่ยว
ครับ
มันเป็นพันธุ์ผมว่า
อืม
แล้วมันก็ผอมนะ
ครับ
มันก็ไม่ใช่อ้วนนะครับ พอผมมาเลี้ยงเย็นเย็นเย็นจนได้เด็กๆพวกนี้ยังไม่ได้เลี้ยงแพะเลย
ครับ
ผมกลับ6:30อ่ะมัวตาตอนนั้นแพะผอมอะผมก็
ครับ
มาศึกษาดูเขาเลี้ยงวัวทำไมวัวเขาให้กินยันเย็นเร็ววะผมมานั่งนึกดู
อืม ครับ
มันอัดเนื้อไง
ครับ มียาแบบว่าน้ำหมักอะไรไหมครับ
ไม่ได้ใช้เลยเนี่ยมารุ่นหลังเนี่ย
ไม่ได้ใช้เลย
เมื่อก่อนจะใช้ยาเยอะ ซื้อทิ้งเป็น2,000เดี๋ยวนี้ผมจะไม่ค่อยได้ใช้เลย
ครับ อ๋อ
แต่พยาธิของขาดไม่ได้
เมื่อก่อนนี้
ขาดหนึ่ง
ก็ใช้เนาะ
ใช่พยาธิคงขาดไม่ได้
ครับ
แต่ก็ยังว่านะอยากจะฝากเกษตรกรนี่เนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่แจกฟาร์มครับ
อืม คือ เรื่องอะไรครับ
เป็นตัวที่ทำได้เลี้ยงครอบครัวได้
ตัวนี้เนาะ
ครับผม
เลี้ยงแพะเนี่ย
ครับผม
อ๋อ อ้วนตึ๊บเลย
ถ้
ชอบ
าเราจะให้ได้ลูกเยอะเราต้องเพาะแม่เยอะ
ครับ
คือเอาเพาะพันธุ์ให้มากแล้วเวลาลูกคลอดมาทิ้งนี่ จับทิ้งนี่สามเดือนแล้วจับทิ้งนี่ได้เยอะเลยครับ ถ้าตัวผู้เยอะเราจับได้เยอะเลย
อืม ครับ
ตอนนี้ตัวเมียมันอืดครับ
ครับ
แต่ถ้าตัวผู้นี่ ส่งเขาไม่ไหว
อืม
เรา เพาะไม่ทัน
ครับ
พอค้ามา3เจ้าเอาไปหมดแล้วแพะ30ตัวเนี่ยแบ่งคนละ5ตัว6ตัวหมดแล้วครับเอาไปหมด
อืมครับผม
ไม่ทันกันครับ
เนี่ย ตันตึกเลย
ตัน
นึกว่าขน
ตันครับใช่
สั้นๆเนาะ
คนสั้น เหี้ยน
มันเกี่ยวกับพันธุ์ด้วยไหม
ผมว่าเป็นสายพันธุ์ของมัน ของพี่ชายที่ให้ไปดูมันก็ไม่ได้ตัวเล็กครับ
ครับ
ขนยาว
ขนยาว
ผมว่าหนึ่งเป็นสายพันธุ์ตัวเนี้ย อัปเกรดเลือดขึ้นมาแล้วครับ
ครับ
อัปเกรดเลือดจากเลือดสูงจากตัวนู้นมาเป็นอัปเกรดมาเริ่ม เลือดดีขึ้น
ครับ
ทำอย่างนั้นจะเล็กแล้วก็จะไม่เตี้ยล่ำนะ
ครับ
จะไม่เตี้ยล่ำอันนี้เตี้ยล่ำหมดครับเนี่ย
ครับ
ถูกผสมพันธุ์โบออกมาแล้วเลือดนั่นแล้ว
ครับ นี่ฮะสวยมากครับ
ก็อย่างว่านะเน้นหน่อยก็เรื่องพยาธิกับเรื่องยานี่
ครับ
ยากินหลายๆอย่างมา
แล้วถ้า แม่สาวอย่างเงี้ย ราคาเท่าไหร่
ณตอนนี้ถ้าขนาดนี้ครับผมว่า
ใช่
ตัวละ4,000เองเนี่ย
4,000นะ
ถ้าสมัยก่อน6,000กว่าครับ
ครับ
6,500เรียกได้เลยครับแต่ตอนนี้ตัวเมียมัน drop ล่ำเตี้ยอย่างเงี้ยนะ
ครับ เนี่ยสวยมากครับเนี่ย
นั่นเนี่ยล่ำเตี้ยเนี่ยครับ
อายุกี่เดือนนะครับเนี่ย
ตัวนี้ก็ประมาณแค่ประมาณ7 เดือน
ตัวนี้นะ
ครับผม
ครับ
7-8 เดือนนี่เนี่ยกำลังจะทับได้เลย
อ๋อนี่คู่กันเลย
คู่นี่เนี่ย
คู่กันเลย
ครับ
<laughs>
โอ้โหมาถ่ายทำก่อนก็ไม่มีแล้ว จับไปหมดแล้ว
ขอถ่ายก่อน
มาถ่ายก่อนถ่ายกัน
นี่ก็เมื่อกี้ก็ มีพ่อค้าเหรอ
เถ้าแก่ใหญ่เลยคนเนี้ยรวยจากแพะมาครับเป็นเถ้าแก่แบ็คโฮแล้วมาจับสายพันธุ์แต่เขามีตังค์เขาสั่งพ่อพันธุ์ตัวเป็นแสนสองแสนนะครับ
อ๋อ ครับ อ๋อ
ลูกสาวไปซื้อมาเนี่ยตัว30,000
ครับ
แต่เขาจะซื้อ
ซื้อมายัง
ลูกสาวเอาก็ซื้อมาตัวนึงนะ30,000นะ
อ๋อ
35,000ใช่มั้งนะ
ครับ
เตี้ยล่ำ เราไปซื้อเขาไม่ได้อย่างนั้นอ่ะ
ครับ
<laughs> เราแก่อายุเราเยอะแล้วเราไม่สามารถจะไปใช้ต้นทุนสูงกันได้
อ่า อ่า
เอาตัวเขาเลี้ยงตัวเขาครับ
ครับ
ตัวเขานี่ จะซื้อยาจะซื้ออาหารหรือว่าจะซื้อพ่อพันธุ์เข้ามาใหม่เอาตัวเขาทำหมดเลย
อืม
เราไม่ต้องไปชักเงินจากตรงอื่นมาเลยเอาของเขาเองครับ
ครับ
แต่เราจะซื้อพ่อพันธุ์สักตัวนะ15,000เนี่ยเราก็มองดูตัวไหนจะขายได้มั่งเราก็เอาตัวเขาขายแล้วเราซื้อพ่อพันธุ์มา
อืม
นี่ครับเราไม่ต้องไปชักเงินตัวอื่นเลยเราเอาตัวของเขาเนี่ย
ครับผม
เป็นผู้ผลิตตัวเอง
อ่ะ อืม
เราไม่ต้องใช้ตรงนั้นเลย มันดีอย่างครับตรงเนี้ย
ครับผม คลิปนี้ก็ขอ ขอบคุณพี่ดำ ไว้เพียงเท่านี้นะพี่เนาะ
ครับผมครับผมสวัสดีครับผม
อ่ะ สวัสดีครับ เดี๋ยว
คราวหน้ามาเจอกันใหม่มีอะไรดีๆทางอื่นก็มาฝากผมบ้าง
โอกาสหน้า ได้ได้ได้
มันต้องมาบอกเล่ากันบ้าง
ได้ได้ โอเค ไหน